เวลาเพื่อนๆยูเทิร์นเพื่อนๆจะเห็นเลยเวลาจะยูเทิร์นจะออกไปปุ๊บรถที่วิ่งมาเนี่ยเขาเปิดไฟสูงแป๊บๆนะครับแจ้งเตือนเรามาแล้วว่าอย่าเพิ่งออกมานะถ้าออกมานี่ชนแน่นอนเพราะว่าเขาเบรกไม่อยู่เข้ามาเร็วนะครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการใช้งานนะครับไฟสูงไฟหรี่ไฟหน้ารถไฟสูงไฟต่ำใช้งานยังไงนะครับเวลาเราออกถนนจริงเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่บางคนก็ เข้ามาถามคอมเมนต์เข้ามาถาม ข้อความเข้ามาถามว่าพี่ตั้มมันใช้งานยังไงหนูไฟสูงของหนูเนี่ยมันไม่มีนะรถไฟสูงเนี่ยของหนูมันใช้ยังไงไฟสูงหนูเปิดดูเนี่ยมันมีแต่ไฟหรี่กับไฟหน้าไฟสูงอยู่ตรงไหนครับพี่ตั้มครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆเลยว่ามันอยู่ตรงไหนและใช้งานยังไงและสถานการณ์ไหนที่เราจะต้องใช้งานนะครับก็ไว้เป็นแนวทางเป็นประโยชน์เป็นความรู้ไว้ประดับความรู้ให้เพื่อนได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับถึงวิธีการใช้งานนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็นข้อๆไปเลยนะครับเริ่มจากไฟเลี้ยวก่อนนะครับอันนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะใช้กันบ่อยแล้วนะครับก็คือไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายดันขึ้นนะครับดันก้านไฟเลี้ยวขึ้นไฟเลี้ยวอยู่ทางฝั่งขวานะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับรถญี่ปุ่นรถทั่วไปเนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ทางฝั่งขวาแต่ถ้าเป็นรถยุโรปนะครับรถ BM Benz แล้วก็รถจีนนะครับบางคันก็จะอยู่ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องไปดูรถเพื่อนๆแล้วกันว่ารถเพื่อนๆเป็นรถญี่ปุ่นรถเพื่อนๆเป็นรถยุโรปหรือว่ารถเพื่อนๆเป็นรถจีนนะครับก็ต้องไปดูดีๆว่า ไฟเลี้ยวเป็นทางฝั่งไหนนะครับทีนี้ ก้านไฟเลี้ยวนะครับก้านไฟเลี้ยวดันขึ้นเลี้ยวซ้ายกดลงเลี้ยวขวาง่ายๆเพื่อนๆรู้เลยใช่ไหมครับวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับถึงวิธีการใช้ไฟหรี่ล่ะนะครับไฟหรี่เป็นยังไงบ้างนะครับการใช้งานไฟหรี่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยไฟหรี่ก็จะเปิดช่วงโพเพลโพเพลไม่ว่าจะเป็นหัวค่ำหรือว่าช่วงเช้าประมาณ6 โมงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับแสงสว่างโพเพลโพเพลนะครับสว่างประมาณหนึ่งนะครับเวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับมันไฟหรี่ก็จะอยู่ที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับ ก้านไฟเลี้ยวเนี่ยเราแค่บิดขึ้น1ครั้งก็จะเป็นไฟหรี่ครับ ไฟหรี่นะครับก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับไฟหรี่ก็จะไม่ใช่ไฟหน้านะไฟหรี่ก็คือจะเป็นไฟหรี่ๆหน่อยนึงแต่ไม่สว่างมากนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไฟหรี่กับไฟ Daylight นะครับ ไฟ Daylight Running Time ก็จะเป็นตัวเดียวกันเอามา merge รวมกันเป็น ชิ้นเดียวกันนะครับก็คือถ้าเราโดยปกติรถทั่วไปใหม่ๆเนี่ย ไฟ Daytime Running Light เนี่ยนะครับมันก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับเราใส่เกียร์ D ปุ๊บเนี่ยตอนเราสตาร์ทเครื่องนะครับไฟหรี่ยังไม่ติดนะเราต้องโยกเกียร์จากเกียร์ P มาที่เกียร์ D ปุ๊บไฟหรี่ก็จะติดนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะครับส่วนไฟ ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะบิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถัดจากไฟหรี่นะครับก็คือเราไฟหรี่เราบิดครั้งหนึ่งปุ๊บตรงไฟเลี้ยวนะด้านตรงก้านไฟเลี้ยวเนี่ยเราบิดครั้งหนึ่งปุ๊บก็จะเป็นไฟหรี่บิดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บก็จะเป็นไฟหน้านะครับทีนี้ครับพี่ตั้มครับผมมีข้อสงสัยครับไฟสูงเปิดยังไงล่ะครับไฟสูงผมบิดครั้งที่3มันบิดไม่ได้แล้วครับมันได้แค่ครั้ง2ครั้งเองครับไฟสูงเราต้องเปิดยังไงครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเริ่มสงสัยใช่ไหมมือใหม่นะครับไฟสูงเปิดยังไงนะครับไฟสูงเราสามารถเปิดได้2แบบครับ นะครับ2แบบยังไงครับพี่ตั้มครับไฟสูงแบบแรกคือ อยู่ที่ก้านไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเรา กดก้านไฟเลี้ยวปุ๊บดันเข้าหาตัวเอง มันก็จะเป็นไฟสูงนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรากดเข้าหาตัวเองเนี่ยมันจะไม่ล็อก เราปล่อยเมื่อไหร่ ก้านไฟเลี้ยวเนี่ย ก้านไฟสูงเนี่ยนะครับก้านไฟเลี้ยวที่เป็นไฟสูงเนี่ยมันก็จะเด้งกลับไปอยู่ที่เดิมปุ๊บทันที การใช้งานแบบนี้เราจะใช้เป็นการเปิด ไฟสูงชั่วคราวนะครับเปิดแป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาวนะครับเปิดชั่วครู่ไม่ได้เปิดนานๆนะครับส่วนอีกวิธีที่2ก็คือการเปิดไฟสูงใช้นานๆเปิดตลอด เราก็แค่ดันก้านไฟเลี้ยวนะครับไปด้านหน้าปรับที่พอดันปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยเลยแล้วก็จับพวงมาลัยนะครับ สองอย่างนี้ใช้งานแตกต่างกันยังไงล่ะครับพี่ตั้มครับนะครับสองอย่างนี้นะครับเราจะใช้แบบนี้ครับเวลาที่เพื่อนๆนะครับขับรถมานะครับ เดี๋ยวผมแยกเป็น2ส่วนก่อนส่วนที่ใช้ชั่วคราวนะครับก็คือเราขับรถมาปุ๊บ ไปด้านหน้ามีรถจะออกมาจากซอยมีรถที่จะยูเทิร์น เราก็แจ้งเตือนครับว่าอย่าเพิ่งออกมานะเราขอทางก่อนให้เราไปก่อนเราเบรกไม่ไหวแล้วเราเบรกไม่อยู่แล้วถ้าเบรกนี่คือชนแน่นอนถ้าคุณออกมานี่ชนแน่นอนเราเบรกไม่อยู่แน่นอนเราก็กระดกไฟครับโดยการนะครับดึงก้านไฟเลี้ยวนะครับเข้าหาตัวเองนะครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ2ครั้งนะครับตึ๊บๆ2ครั้งแล้วเราก็ปล่อยนะครับกดปุ๊บปล่อยกดปุ๊บปล่อยแล้ว เราก็กลับมาจับพวงมาลัยเหมือนเดิมก้านไฟเลี้ยวก็จะกลับไปอยู่ ที่เดิมของมันโดยปกตินะครับคือเป็นการเปิดไฟสูงนะครับเวลาเพื่อนๆยูเทิร์นเพื่อนๆจะเห็นเลยเวลาจะยูเทิร์นจะออกไปปุ๊บรถที่วิ่งมาเนี่ยเขาเปิดไฟสูงแป๊บๆนะครับแจ้งเตือนเรามาแล้วว่าอย่าเพิ่งออกมานะถ้าออกมานี่ชนแน่นอนเพราะว่าเขาเบรกไม่อยู่เข้ามาเร็วนะครับเขาขอทางไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะเห็นถ้าเพื่อนๆจะยูเทิร์นจะเห็นบ่อยมากๆเขาก็จะเปิดไฟสูงใส่เรานี่แหละครับนี่คือวิธีการใช้ไฟสูงนะครับหรือบางทีเราขับรถไปที่มันมืด ที่มันมืดขับรถไปปุ๊บเราเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแต่เราไม่อยากเปิดไฟสูงค้างไว้เราแค่อยากดูแวบเดียวว่าข้างหน้าเป็นอะไรข้างหน้าเป็นสัตว์เลี้ยงไหมเป็นจักรยานไหมเป็นรถซาเล้งไหมเป็นคนเดินไหมแล้วก็เปิดไฟสูงนิดนึงปุ๊บ เปิดพอเราดูเรียบร้อยแล้วเราเห็นแล้วว่าเป็นอะไรแล้วก็ปล่อยนะครับพอปล่อยปุ๊บ ไฟก็จะกลับมาอยู่ไฟปกติเหมือนเดิมไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนข้อที่2นะครับไฟสูงนะครับเราใช้ยังไงนะครับ ไฟสูงเราใช้แบบนี้ครับเราขับในที่มืดในซอยเปี่ยวนะครับสมมติว่าเราไปตามต่างจังหวัดนะครับเราไป ที่พัก เกสต์เฮาส์ต่างๆนะครับ ทางมันก็มืดแล้วก็แคบด้วยไฟส่องทางก็ไม่มีเราก็เปิดไฟสูงได้เลยสาดไฟสูงไปได้เลยนะครับเราจะได้เห็นทางกว้างๆไกลๆว่าด้านหน้ามีหลุมมีบ่อไหมมีกิ่งไม้มีขอนไม้ขวางทางไหมมีคนจูงจักรยานไหมมีคนเดินด้อมๆดุมๆเลิกจากนาไหมนะครับเลิกจากไร่จากสวนไหมเราก็จะได้เห็นนะครับแล้วก็ขับไปถ้ามีรถสวนวิ่งออกมาปุ๊บเราก็แค่ ปิดไฟนะครับดึงก้านไฟเข้าหาตัวเองปุ๊บหนึ่งครั้งมันก็จะกลับมาไฟหน้าปกตินะครับนี่คือการใช้งานไฟสูง ไฟสูงแล้วก็ไฟปกตินั่นเองนะครับ พี่ตั้มครับและทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ไฟสูงไฟต่ำนะครับสังเกตได้ที่หน้าปัดครับ หน้าปัดหน้าจอนะครับถ้าเป็นไฟปกติเลยไฟหน้าปกติเลยมันก็จะเป็นสัญญาณไฟนะครับ แบบนี้ครับ ที่เป็นไฟแล้วก็มีแฉกๆด้านข้างนะครับเป็นสีเขียวๆนะครับมีเป็นเส้นๆเหมือนหนวดแมวนะครับออกด้านข้าง อันนี้ก็คือไฟหน้าเปิดใช้งานอยู่นะครับหรือว่าไฟหรี่เปิดใช้งานอยู่นั่นเองนะครับทีนี้ไฟสูงนะครับไฟสูงก็จะเป็นสัญลักษณ์ เหมือนหลอดไฟนะครับแล้วก็มีแสงด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับเป็นเส้นๆเลยนะครับสีฟ้า ซึ่งสีจะแตกต่างจากไฟ หน้าปกติไฟหน้าปกติสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับส่วนไฟสูงสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับก็เวลาเพื่อนๆขับรถปุ๊บขับไปเรื่อยๆมีไฟรถที่วิ่งสวนมาเป็นเลนสวนนะครับ มีรถที่วิ่งสวนมาเป็นเลนสวนเขาก็กระดกไฟแซวปุ๊บปุ๊บเอ๊ะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับเราลองก้มมองดูที่หน้าปัดดูว่าเราเผลอเปิดไฟสูงหรือเปล่าถ้าเราเผลอเปิดไฟสูงปุ๊บเราก็ปิดไฟนะครับดันก้านไฟเลี้ยวเข้าหาตัวเองปุ๊บมันก็จะเป็นการปิดไฟสูงนะครับอันนี้ก็ ลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถไปแล้วเจอเขายิงไฟสูงสวนมาก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ไฟสูงไฟต่ำนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไฟ ฉุกเฉินนะครับอันนี้ไม่มีกฎ ไม่มีใครตั้งกฎไม่มีใครบัญญัติมาว่าต้องทำแต่เป็นการ เข้าใจกันนะครับเป็นการเข้าใจกันของคนไทยว่าเวลาจะถอยเข้าซองนะครับเราก็ต้องเปิดไฟฉุกเฉินนะครับเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าให้คันด้านหลังรู้นะครับว่าเฮ้ยฉันจองซองนี้นะฉันกำลังจะถอยเข้าซองนะให้นายอย่าเพิ่งเข้ามานะขอพื้นที่ในการถอยเข้าซองหน่อยนะครับเราปุ๊บเราก็เปิดไฟฉุกเฉินอย่างนี้นะครับเราเจอปุ๊บ เราก็ถอยเข้าซองเมื่อถอยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่มีใครบัญญัติเหมือนกันเวลาเราขับรถมาเราเจอรถเลี้ยวเข้าซองเลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าถนนมันเป็นเลนสวนใช่ไหม เขารอตั้งนานแล้วรถผ่านไปเขาก็ยังไม่ได้เพิ่นเราเป็นคนใจดี เราเห็นแล้วว่าเขาเลี้ยวเข้าบ้านไม่ได้รถวิ่งไปเรื่อยๆรถไปเรื่อยๆเขาก็รอฝั่งนู้นก็ต่อแถวยาวเหยียดเลยเพราะว่าติดคันนี้เพราะว่าคันนี้เลี้ยวเข้าบ้านไม่ได้นะครับเพราะถนนเป็น2เลนใช่ไหม เราก็ใจดีเข้ามาปุ๊บชะลอแล้วเกิดเปิดไฟฉุกเฉินให้เขาได้รู้ว่า ให้เขาเลี้ยวเข้าบ้านได้นะครับอันนี้ก็เป็น mindset นะครับสำหรับ คนที่ขับรถเป็นแล้วประมาณหนึ่งนะครับหรือว่าอ่านเกมแล้วว่า ถ้าเราปล่อยไป นะครับเราก็ไม่รู้ว่าคันหลังเขาจะใจดีไหมแต่ที่แน่ๆคันหน้าไม่มีใครใจดีจอดให้เลยไปกันหมดเลยไปกันหมดเลยเผื่อว่าเราเป็นคนใจดีนะครับเราก็หยุดรถให้เขาเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อ อะไรครับพี่ตั้มครับเพื่อสองข้อนะในการเปิดไฟฉุกเฉินก็คือคันแรกบอกให้คันที่เขาเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเข้าบ้านเข้าคอนโดเข้าซอยให้เขาเลี้ยวเข้าไปได้ อย่างที่สองก็คือให้คันด้านหลังรู้ว่าเรากำลังจะจอด รู้ว่าเรากำลังจะหยุดรถรู้ว่าเรากำลังจะเบรกกระทันหันรู้ว่าเรากำลังชะลอนะครับคันด้านหลังเขาก็ชะลอตามเราเขาเห็นไฟฉุกเฉินแล้วเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาอาจจะคิดว่า ด้านหน้าอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าอาจจะมีการชะลอตัวด้านหน้าอาจจะมีการเบรกกระทันหันเขาก็จะชะลอตัวนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรยังไงแต่ถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉินเขาก็จะรู้แล้วว่ายังไงเขาก็ต้องเบรกรถนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าขับมาเร็วๆนะเพื่อนๆขับมาเร็ว 60-70 ปุ๊บเจอคนจะเข้าแล้วเบรกกระทันหันอันนี้ก็ไม่ได้นะคือมันต้องไหลตามไปเรื่อยๆวิ่งประมาณ20ไม่เกิน40เนี่ยเราเห็นแล้วว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะเข้าคอนโดเข้าบ้านเข้าอพาร์ตเมนต์เข้าซอยแต่มันเข้าไม่ได้เราก็ชะลอแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินก่อนที่จะเปิดไฟฉุกเฉินเราก็ทิ้งระยะห่างให้เขาเห็นเลยนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปจ้อๆจ้อๆอะไรครับพี่ตั้มจ้อๆครับเข้าไปจ่อๆแล้วไปเปิดฉุกเฉินแล้วเบรกกระทันหันคันด้านหลังชนท้ายเอาได้ ดื้อๆเลยนะครับก็ต้องระวังเราต้องมีระยะห่างให้เห็นประมาณหนึ่งนะครับเราเห็นแล้วว่าเขาอยู่ด้านหน้าประมาณหนึ่งมีระยะให้เราเบรกมีระยะให้เราชะลอนะครับอย่ากระชั้นชิดถ้ากระชั้นชิดเนี่ย คันหลังเขาจะมาชนท้ายเราได้นะครับก็ต้องระวังดีๆนะครับเมื่อเราชะลอเปิดไฟฉุกเฉินปุ๊บเบรกช้าๆรถไหลช้าๆเกือบๆหยุดนิ่งพอเขาเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเราก็ดูว่าคันที่2ที่เขาต่อคิวเนี่ยเขาจะเลี้ยวด้วยไหม เราก็ต้องดูดีๆถ้าเขาไม่เลี้ยว เราไหลตามเลยเขาเลี้ยวเข้าซอยเราก็ไหลตามปุ๊บตรงไปได้เลยคันหลังเขาก็จะได้ไม่ต้องหยุดนิ่งแล้วก็ไม่ต้องติดยาวเหยียดนะครับไม่ต้องติดยาวเหยียดเลยเราก็จะไหลกันไปได้เรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีการเปิดไฟฉุกเฉินนะครับใช้งานอีกหนึ่งกรณีนะครับ อีกหนึ่งกรณีก็คือเมื่อมีการเบรกฉุกเฉินครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับปัจจุบันเนี่ยมันจะมี automatic เลยถ้าเกิดมีการกระแทกเบรกอย่างกระทันหันนะครับไฟฉุกเฉินก็จะกระพริบเองโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเพื่อนๆยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ยังไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดก็ บางทีด้านหน้าเขาเบรกกระทันหันนะครับเราก็ต้องเอื้อมมือไปกดตอนที่เราเบรกด้วยนะครับไม่งั้นก็คือเป็นการเบรกแจ้งเตือนคันด้านหลังว่ามีการเบรกฉุกเฉินมีการ เบรกกระทันหันนะครับไฟเบรกขึ้นไฟฉุกเฉินขึ้นปุ๊บคันด้านหลังเขาจะได้เบรกทันจะได้ไม่มาชนท้ายของเรานะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องฝึกนะครับเวลาเพื่อนๆเนี่ย นั่งอยู่เฉยๆอยู่บ้านเนี่ยก็ลองแบบมองด้านหน้าแล้วก็เอื้อมมือไปที่ไฟฉุกเฉินนะครับลองฝึกดูปุ๊บ จับพวงมาลัยมองไปด้านหน้าแล้วก็เอื้อมมือไปที่ไฟฉุกเฉินครับจับปุ๊บแล้วเอื้อมมือไปครับเอื้อมมือไปกดปุ๊บเอื้อมมือไปกดเอาให้ชินเอาให้ถนัดนะครับลองดูนะครับง่ายๆมันเป็นการฝึกพิมพ์ดีดนะครับผมเคยมีคลิปสอนเลยนะเป็นการฝึกพิมพ์ดีดนะครับก็คือเป็นการฝึก สืบนิ้วนะครับให้เราเอื้อมมือไปแตะไฟฉุกเฉินโดยที่ตาเราไม่ได้มองไฟฉุกเฉินตาเรามองด้านหน้านะครับเป็นการฝึกพิมพ์สัมผัสนะครับคล้ายๆกับฝึกพิมพ์สัมผัสนั่นแหละนะครับเป็นการ ฝึกเอื้อมมือไปนะครับผมสอนมือใหม่ด้วยนะเวลาเพื่อนๆคนไหนที่ยังขับรถไม่คล่องผมให้ฝึกครับเอื้อมมือไปไฟฉุกเฉินเอื้อมมือมาที่เกียร์นะครับแล้วก็กลับมาจับที่พวงมาลัยก็ต้องฝึกบ้างนะครับเพื่อว่าจะได้มีจิตสัมผัสริวจิตสัมผัสนะครับไม่ใช่ครับจะได้แบบเวลาเรามองถนนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเอื้อมมือมาที่ เกียร์เอื้อมมือไปที่ไฟฉุกเฉินได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการฝึกฝนนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ชินก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไว้ฝึกตอนเราขับรถคล่องแล้วก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับไฟหรี่นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับการใช้งานไฟสูงนะครับไฟสูงไฟหรี่ไฟต่ำไฟหน้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับก็จะอยู่ที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับก็ เป็นการใช้งานพื้นฐานเลยนะครับแต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าไฟหรี่เปิดยังไงไฟสูงเปิดยังไงนะครับก็ยังไม่รู้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็มาบอกเพื่อนๆลองใช้ดูแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องตามสถานการณ์บนถนนจริงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบแม่พี่ตั้มครับชอบมากๆเลยนะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆอยากหรือว่าเพื่อนๆอยากแนะนำนะครับพี่ตั้มครับอยากให้พี่ตั้มทำคลิปแบบนี้พี่ตั้มครับตรงส่วนนี้ต้องทำยังไงอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับหน้าปกแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างกดปุ๊บก็จะขึ้นหน้าปกแบบนี้เลยแล้วก็กดปุ่มจอยเข้ามาได้เลยกดปุ่มเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับ ใน Facebook กลุ่มก็จะเป็นกลุ่มของเพื่อนๆมือใหม่หัดขับนะครับ มีทั้งมือใหม่หัดขับแล้วก็มือใหม่ที่เริ่มขับรถไปแล้วนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับผมก็จะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับคอยตอบปัญหาคอยช่วยเหลือว่า อุบัติเหตุแบบนี้เกิดแบบนี้เราป้องกันยังไงถอยมาแล้วโดนครูดแหมเสียใจพี่ตั้มหาคนปลอบใจหน่อยนะครับก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับใครยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ